รถกระบะ Caterpillar รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ระดับตำนานที่มีชื่อเสียงในด้านเครื่องจักรหนักและยานยนต์อเนกประสงค์ระดับอุตสาหกรรม การเปิดตัวรถกระบะรุ่นนี้เป็นครั้งแรกของค่ายในตลาดรถยนต์สำหรับผู้บริโภคทั่วไป โดยยังคงเอกลักษณ์ด้านความแข็งแกร่ง ทนทานและสมรรถนะสูงตามแบบฉบับของ Caterpillar ที่ทั่วโลกยอมรับมายาวนานหลายทศวรรษรถรุ่นใหม่นี้ ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Power Meets Precision ซึ่งเน้นให้รถมีพละกำลังสูงสุดควบคุมได้แม่นยำ และตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมือง และสภาพถนนสุดโหด ภายนอกของ Caterpillar Pickup Truck สองพันยี่สิบหก มีดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความแกร่งและดุดัน ตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ตาข่าย ทรงหกเหลี่ยมถูกตกแต่งด้วยโลโก้ แคท ขนาดใหญ่ตรงกลางที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของแบรนด์อย่างชัดเจน โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงผสมอลูมิเนียม เพื่อให้มีความทนทานต่อแรงบิด และแรงกระแทก ในทุกสภาพภูมิประเทศเส้นสายรอบตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความบึกบึนแบบอุตสาหกรรม แต่ยังแฝงด้วยความล้ำสมัยไฟหน้าเลดแบบ Adaptive Beam พร้อมไฟ Daytime Running และรูปทรงกรงเล็บแมวที่เป็นเอกลักษณ์กสเฉพาะของรุ่นนี้กันชนหน้าถูกเสริม ด้วยแผ่นเหล็กกันกระแทกและตะขอลากที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักโดยเฉพาะ ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ รองรับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่สวมยาง offroad แบบ All Terrain สำหรับการขับขี่ ในทุกสภาพถนนพื้นที่ใต้ท้องรถสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่หินดิบ หรือโคลนลึกเส้นข้างตัวรถถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายหนาและคมชัด ให้ภาพลักษณ์แข็งแรงแบบรถงานก่อสร้าง ระดับมืออาชีพส่วนด้านท้ายมาพร้อมกระบะขนาดใหญ่พิเศษ ที่สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า ตัน พร้อมระบบเปิดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้า และกล้องมองหลังแบบอุลตร้าไว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการถอยหักหลัง ห้องโดยสารของ Caterpillar Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้ผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหราได้อย่างลงตัวภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุโลหะผสมกับหนังแท้สีดำทอง ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของแบรนด์แผงคอนโซลกลางออกแบบตามสไตล์เครื่องจักรกล มีปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ ที่ใช้งานง่ายแม้สวมถุงมืออยู่หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบห้า นิ้วแบบ Floating Display แสดงผลระบบ Infotainment รุ่นใหม่ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบเชื่อมต่อไร้สาย ห้าจี ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ Bose รุ่นพิเศษที่ออกแบบเฉพาะเพื่อให้เสียงทรงพลังในห้องโดยสารหาระที่กว้างขวางเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หุ้มด้วยหนังแท้กันน้ำปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบนวดในตัวเพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง Caterpillar Pickup สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ HEAVY Duty Transmission ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรจากสายการผลิตเครื่องจักรกลของ Caterpillar เองระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็กซ์ สี่ Advanced Terrain Drive สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก รูปแบบได้แก่ Normal Eco Sport Mud Rock และ Tow Mode เพื่อรองรับทุกสภาพเส้นทางตั้งแต่ทางเรียบในเมืองจนถึงเส้นทางหินโหดในพื้นที่ห่างไกล ระบบกันสะเทือนของรุ่นนี้ถือเป็นจุดเด่น เพราะใช้เทคโนโลยี Hydroadaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนน และน้ำหนักบรรทุกทำให้รถมีความนุ่มนวลเมื่อวิ่งในเมืองแต่ยังคงความมั่นคง และเกาะถนนดีเยี่ยมเมื่อขับในสภาพภูมิประเทศที่ท้า